สวัสดีค่ะ มาพบกับ it ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น การใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าถือได้ว่าเป็นการใช้พลังงานทดแทนที่เป็นพลังงานสะอาด เพื่อช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แต่ว่าการที่จะให้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่า EV หรือว่า Electrical Vehicle สามารถแพร่หลายได้ ก็จำเป็นที่จะต้องมีสถานีอัดประจุรถไฟฟ้า อย่างแพร่หลายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือขอเรียกง่ายๆว่าปั๊มเติมไฟฟ้าแล้วกันค่ะ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA ก็ร่วมกันกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ สร้างสถานีอัดประจุไฟฟ้าต้นแบบขึ้นมาค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงๆแล้วนะคะ งั้นเรามาดูกันค่ะว่าเราจะเติมไฟฟ้ากันยังไงค่ะ ก็หยิบหัวจ่ายออกมาก่อนนะคะ ซึ่งหัวจ่ายนี้ไม่ใช่หัวจ่ายน้ำมันนะคะ แต่ว่าเป็นหัวจ่ายไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เอามาเสียบที่ตัวรถนะคะ แล้วก็เดินกลับไปที่ตู้ค่ะ กดปุ่ม start ระบบก็จะเริ่มทำการชาร์จไฟเข้าสู่ตัวรถแล้วค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นก็ชาร์จจนเต็มแล้วก็วิ่งได้ ร้อย กิโลเมตรค่ะ แต่ว่าถ้าอยากจะหยุดก่อนมีเวลาน้อยวันนี้ต้องรีบไปก็สามารถกด stop ก่อนได้นะคะ และที่บริเวณปั๊มนะคะ ก็จะมีหน้าจอแบบนี้แสดงผลเอาไว้ด้วย เป็นการแสดงผลอะไรคะอาจารย์คะ
ครับก็เป็นการแสดงการเข้ามาใช้บริการนะครับของสถานีอัดประจุของเรานะครับ ก็เหมือนกับเราเราแสดงถึงการ self-service นะครับก็เห็นว่า parking lot ที่หนึ่งเนี่ยรถเนี่ยชาร์จเต็มไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะโชว์ แล้วก็ต่อไปเนี่ยครับก็จะเป็นการเก็บตังค์นะครับ
รถที่เขาชาร์จกันตามบ้านอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ครับถ้าเป็น normal charge ที่ชาร์จตามบ้านนะครับ ก็มากกว่า สิบ ชั่วโมงขึ้นไป
แต่งานวิจัยนี้เหลือแค่ ยี่สิบ นาทีค่ะ นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันให้ผู้ใช้จองออนไลน์ได้ก่อนที่จะนำรถเข้าไปเติมไฟฟ้าอีกด้วย สำหรับพลังงานไฟฟ้าที่นำมาใช้เติมให้รถยนต์ EV นี้ก็มาจากการเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาสถานีนี่แหละค่ะ แต่ถ้าไฟฟ้าที่ได้จากโซลาร์เซลล์มีไม่พอ ระบบก็จะดึงมาจากโครงข่ายไฟฟ้าของ PEA แทนค่ะ นอกจาก คิว ยี่สิบ แล้ว ทีมวิจัยยังพัฒนา คิว สิบห้า ที่สามารถอัดประจุได้เต็มใน สิบห้า นาที ซึ่งก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วด้วยค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำมันลิตรละร้อยนะครับเมื่อนั้นแหละครับคนจะเริ่มมอง EV ตอนนี้เขาเปิดใช้ฟรีเข้ามาชาร์จได้เลย ถ้ามีรถยนต์ EV เชิญ
ตอนนี้คือถ้าเราสามารถใช้ได้คือเรื่องของการประหยัดพลังงาน เพราะว่ารถไฟฟ้านั้นประหยัดพลังงานมากกว่ารถที่ใช้น้ำมันเยอะ แล้วก็เราคิดว่าอนาคตเนี่ย รถไฟฟ้าจะเข้ามาแทนรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน งั้นเราเลยทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อทดลองเพื่อจะใช้ในอนาคตว่าถ้าเกิดรถเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำ fast charge ให้บริการกับลูกค้าที่ใช้รถไฟฟ้าได้
และนี่ก็เป็นหนึ่งในผลงานวิจัยของคนไทยที่ใช้งานได้จริง ไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศนะคะ กลับมาพบกับ it ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันได้ใหม่ทุกวันอังคารและพฤหัส สวัสดีค่ะ